ต่อไปเป็นการบันทึกกิจการมีพนักงานรายเดือนดังนี้นะคะ โจทย์ก็จะให้มาเป็นนางสาวสุขใจเก่งมาก นายดีจริงแน่นอน นางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ เราจะมาเริ่มบันทึกกันที่เข้าไปที่ฐานข้อมูลนะคะ เลือกเป็นเพิ่มแก้ไขประวัติพนักงานนะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ จากนั้นคลิกที่เพิ่มนะคะ เอฟ สาม ค่ะ รหัสพนักงานนะคะ ตามโจทย์ก็เป็น ศูนย์หนึ่ง ค่ะ หมายเลขบัตรพนักงานนะคะ ยังไม่มีนะคะ ไม่ใส่ค่ะ คำนำหน้านะคะ เราใส่เป็นนางสาวค่ะ ชื่อสกุลพนักงานนะคะ เป็นสุขใจเก่งมากค่ะ เรามาเปลี่ยนกันที่เพศนะคะ จาก M นะคะ เป็น F ค่ะ จากนั้นนะคะมาหน้าที่สองนะคะ เป็นชื่อ เป็นที่อยู่นะคะ จากโจทย์นะคะ ที่อยู่ให้มาแค่เป็นลาดพร้าว หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ นะคะ เราก็ใส่เท่าที่โจทย์ให้มานะคะ เป็นใส่ที่เขตลาดพร้าวนะคะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ ค่ะ จังหวัดนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือกเป็นกทมนะคะ บี เค ค่ะ คลิกที่กทมแล้วกด Enter ค่ะ รหัสไปรษณีย์ตามโจทย์นะคะ หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ ค่ะ เรามาที่หน้าที่สามนะคะ เราใส่เป็นวันที่เริ่มทำงานนะคะ จากโจทย์เป็นวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง สองห้าห้าเจ็ด ค่ะจากนั้นนะคะ เรามาใส่กันที่เงินเดือนค่าแรงค่ะ ห้าหมื่น บาทตามโจทย์นะคะ จากนั้นมาที่ช่องธนาคารนะคะ เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราเลือกเป็นธนาคารธนชาตนะคะ จะอยู่ด้านล่างหน่อยนะคะ เมื่อเจอแล้วคลิกที่ธนาคารธนชาตแล้วกด Enter ค่ะ สาขารามคำแหงนะคะ เลขที่บัญชีเงินฝากตามโจทย์นะคะ เป็น สองห้าศูนย์ขีดสองขีดศูนย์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 หนึ่งขีดหนึ่งค่ะ จากนั้นเรามาหน้าที่สี่นะคะ ใส่เลขเลขบัตรประชาชนเลยนะคะ เป็นตามโจทย์นะคะ เป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นะคะ หน้าที่สามนะคะ ลืมใส่เป็นสังกัดแผนกนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เลือกเป็นแผนกขายค่ะ เมื่อเราพิมพ์เลขที่บัตรประชาชนนะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีก็จะขึ้นมาด้วยนะคะ จากนั้นคลิกที่ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ระบบจะรันหน้าหน้าที่การบันทึกเดิมนะคะ แต่ว่าข้อมูลจะหายไปหมด เราก็เริ่มบันทึกพนักงานคนที่สองค่ะ รหัส ศูนย์สอง หมายเลขบัตรพนักงานยังไม่มีนะคะ คำนำหน้าเป็นนายค่ะ ชื่อสกุลเป็นดีจริงแน่นอนนะคะ เพศชายค่ะ เป็น เอ็ม ค่ะ จากนั้นมาหน้าที่สองนะคะ หน้าที่อยู่ค่ะ จากโจทย์ให้มาแค่เป็นเขตสะพานสูง รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ นะคะ กรุงเทพค่ะ เช่นเดิมนะคะ เราก็พิมพ์ตรงเขตเป็นสะพานสูงนะคะ ตรงจังหวัดใส่เป็นจุดแล้วกด Enter เลือกเป็น บี เค กรุงเทพนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ รหัสก็ใส่เป็น หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ ตามโจทย์เลยนะคะ จากนั้นนะคะ นายดีจริงแน่นอนแผนกขายเคยทำที่บริษัท Smart Bit มาแล้วนะคะ สังกัดแผนกนะคะ ใส่เป็น ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เป็นแผนกขายนะคะ วันเริ่มงานนะคะ จากโจทย์เป็นวันที่ วันที่หนึ่ง เดือนสอง ปีห้าแปดนะคะ เงินเดือนนะคะ เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่าแรงหรือว่าเงินเดือนนะคะ ธนาคาร เราก็เป็นใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เลือกเป็นธนาคารธนชาตนะคะ สาขาธนาคารเป็นสาขารามคำแหงค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝากนะคะของนายดีจริงนะคะ เป็น สองห้าศูนย์ขีดสองขีดศูนย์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 สองขีดสองนะคะ จากนั้นมาหน้าที่สี่นะคะ บัตรเลขบัตรประชาชนค่ะ เป็น สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ค่ะ กด enter สำหรับนายดีจริงแน่นอนนะคะ เรามีในโจทย์นะคะ ให้มาว่าเคยทำงานที่บริษัทสมาร์ทบิทนะคะ มาที่หน้าหกค่ะ ประสบการณ์ทับการศึกษานะคะ จากนั้นกดที่ เอฟ แปด ด้านบนนะคะ เพิ่มรายละเอียดค่ะ เลือกกรอกเป็นประสบการณ์ทำงานนะคะ จากนั้นชื่อบริษัทนะคะ ตามโจทย์เลยค่ะ เป็นบริษัทสมาร์ทบิทนะคะวันที่เริ่มทำงานนะคะ เราใส่เป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทับห้าแปดนะคะ ห้าเจ็ดนะคะ ถึง สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ทับ สามหนึ่งหนึ่งสอง ทับห้าเจ็ด ค่ะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ จากนั้นบันทึกค่ะข้อนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับนายดีจริงแน่นอนนะคะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ทำพนักงานคนต่อไปนะคะ ใส่รหัส ศูนย์สาม ค่ะ คำนำหน้านางสาวนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ งามจริงดีพร้อมค่ะ เพศหญิงนะคะ เปลี่ยนจาก M เป็น F นะคะมาหน้าที่อยู่นะคะ โจทย์ให้มาแค่ว่าเป็นราชเทวีนะคะ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ เราก็ใส่เช่นเดิมนะคะ เขตราชเทวี จังหวัดใส่จุดแล้วกด enter นะคะ เลือกเป็นกรุงเทพค่ะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ จากนั้นมาหน้าที่สามนะคะเนื่องจากนางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ เริ่มทำงานที่นี่เป็นที่แรกนะคะ เราจะไม่ใส่สังกัดค่ะ สังกัดแผนกนะคะ เรามาเริ่มกัน เริ่มใส่กันที่เริ่มทำงานนะคะ วันที่เริ่มทำงานค่ะ เป็นวันที่ หนึ่ง เดือนสอง ปีห้าแปดนะคะ เงินเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตามโจทย์ค่ะ ธนาคารเช่นเดิมนะคะ เป็นธนาคารธนชาตนะคะ มาหน้าที่สี่ค่ะ ใส่เป็นเลขบัตรประชาชนนะคะ เป็น สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะ ธนาคารเป็นธนาคารธนชาตนะคะ หน้าที่สามค่ะ ใส่จุดกด Enter เลือกเป็นธนชาตนะคะ สาขารามคำแหงนะคะ เลขที่บัญชีเงินฝากตามโจทย์นะคะ เป็น สองห้าศูนย์ขีดสองขีดศูนย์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 สามขีดสามค่ะ จากนั้นกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ กด Escape เพื่อออกค่ะ กด Yes ค่ะ